สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระประหลัดมนัส วัดสระสองตอน ตำบลพะเนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เป็นรูปสมเด็จโต นั่งเต็มองค์นะครับ ส่วนด้านหลังมียันต์อักขระอยู่ตรงกลาง ด้านหน้าเขียนว่าโต สมเด็จพุทธจารย์โต